นี่ งานที่ออกมานี่เป็น เหมือนด้านเพจด้านหลังเป็นอลูมิเนียมนะครับ ส่วนด้านหน้านี้เป็น ไม่แน่ใจว่าไนลอนหรือพลาสติกนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ด้านหลังเขียนว่า REM 870 นะครับ ตัวนี้นะครับผมลงไปก่อนนะครับ ว่ามันได้ขนาดกันหรือเปล่า โอ้โห สุดยอด ผมกลัวว่าใส่ไม่ได้โคตรๆเลยนะครับ เพราะไม่แน่ใจว่ามันทำมาเท่ากับกระสุนของจริงหรือเปล่าไง แต่นี่มันเป็นกระสุนของเล่นนะครับ ยี่ห้อนี้ทำมาดีมากนะครับ เป๊ะมาก ฟีลลิ่งการใส่นี่คือแบบนุ่มนวลนะครับ แล้วก็ไม่ได้ติดขัดเลยนะครับ ลื่นปื๊ดนะ เดี๋ยวลองใส่แบบ ด้านล่างขึ้นมาดูดิ ได้เช่นกันนะครับ แล้วเวลาออกนะครับ ยากไหมนะครับ โอ้โห ลื่นมากเลยครับ เยี่ยมมากนะครับ อันนี้ใส่ได้นะครับ โอเคเลยนะครับ โอ้ย ได้แล้ว อะไรมันจะสวยขนาดนี้นะครับ นี่ได้ฟีลลิ่งนะครับ สวยงามนะครับ สวยไหมครับ แบบนี้ นะครับ ถ้าใส่ ตัวนี้นะครับ มันจะสวยขนาดไหนเนาะ นี่ นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนที่ใส่นะครับ มันต้องเรียงยังไงนะ แต่ใส่ให้เห็นทั้งคู่เลยนะครับ นี่ทั้งแบบ ขึ้นแบบลงแบบอย่างนี้นะครับ นี่แบบนี้ โอ้โห ที่สุดนะครับ สวยมากนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ กว่าจะหาเจอนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับ วันนี้ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่กระสุนยาง เอ้ยกระสุนโฟมนะครับ สมมติว่าเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นแนวนี้ นี่นะครับ แนวนี้ ปึ๊บ แล้วก็กดลงมา แล้วก็ใส่อย่างนี้ กดลงมา แล้วก็ใส่อย่างนี้ อันนี้ผมว่ามันสะดวกนะ ต้องมาฝึกนะครับ นี่แบบนี้ แต่มันจะบังสายตานิดนึงนะ เท่าที่ มิติมันเปลี่ยนไปนะครับ เพราะมีตรงนี้นะ แต่มันสามารถทำให้เราแบบว่า เวลาเราจะหยิบมาเล่นนะ มันจะพร้อมเล่นเลย 6 นัดนะครับ ก็ตรงนี้ก็โอเคนะครับ แบบนี้ สวยงามนะครับ มิตินะครับ นี่ ฝั่งนี้มันก็เหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรนะครับ ตึ๊บ นี่ แต่ฝั่งเนี้ยนะครับ สวยมากนะครับ